สวัสดีนะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Roblox กันนะครับ ในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วผมจะให้ดูครับเล่นกับน้องชายนะ น้องชายผมอยู่ตรงนู้นนู่นเห็นไหมเนี่ยเสื้อสีส้มๆมันนะครับ นั่นแหละครับนี่ นี่ครับนี่เกม Roblox นะครับ เราจะมาเล่นกับน้องชายครับ ครับ ในฐานซ่อนแอบที่มันเป็นสิ่งของอะครับ ดูหน้าจอดิหน้าจอเป็นอย่างเงี้ย นะครับ แม่หน้าจอนะครับ นี่ครับทุกคนมีคนลอยฟ้าครับ นี่ครับดูนี่ลอยฟ้าเฉยเลยครับ อย่างนี้ไอ้ตำรวจไอ้ตำรวจก็ตีไม่ได้สิครับนี่ตำรวจ นี่ไอ้ตำรวจพวกนี้ก็ตีไม่ได้ครับนี่ เพราะว่ามันลอยฟ้าอยู่ครับ นะครับ นี่คือน้องชายผมครับนี่น้องชายผม นะครับนี่เป็นแก้วครับ O I L นี่ครับ นี่ตรงนี้นะนี่น้องชายผมนี่ ของแก้วนี่ครับโอ้โหโคตรเนียนนะทุกคนดูดิ ไม่มีใครหาเจอแน่นอนนะสุดยอดครับน้องชายผมไอตาเมื่อกี้นะครับ น้องผมก็เป็นชนะไปครับที่แอบแกล้งนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบเล่นแบบนี้อธิบายแบบนี้สั้นๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมา อธิบายเกมต่อครับบ๊ายบายครับ